ถึงแล้วนี่ทางป้ายวัดปากแซง ถึงแล้ววัดพระโตสิเลี้ยวเข้าได้บัดนี้ เลี้ยวเข้าวัดพระโตได้บัดนี้ จำได้ยามมีงาน ยามมีงานโอ้ย
รถจอดอยู่
รถจอดอยู่ผียางโอ้ย <laughs> มีคนมาต้อนรับ <laughs> จะมาต้อนรับฉันทำไม นี่เห็นบ่เพื่อนๆเวลาบ่มีงานก็ บ่มี รถลากก็บ่มีถ้ามีงานจอดเต็มเลยแถวนี้
คือสิจอด
ป่าดงแถวนี้ เตียนเบิดล่ะเวลามีงาน
โอ้เขาเจ้าปากไปให้เห็นมาเดือนใดฮะเดือนใดฮะ
ผ่านมาแล้วเดือน 3มั้ง
อ๋อ
นี่แหละค่ะเป็นวัด คู่บ้านของอำเภอเขมราฐเฮาเนาะหรือว่าอำเภอนาตาลเฮา จะได้มากราบไหว้ทุกปีเด้ชาวบ้านก็ต้องมากราบไหว้
ป้ายเห็นไหมวัดปากแซง
นี่วัดปากแซงสวยงาม ชาวบ้านก็มีความศรัทธา
ห้ามนำช้างเข้ามาบริเวณ
<laughs> เอาข่อยสิบ่ได้ลงซะบ่
<laughs> ดูดีนะนี่สร้างน้อยเด้นี่
<laughs> เขาบอกว่าห้ามนำช้างเข้ามาผู้ถ่ายคลิปนี่ก็สิบ่ได้ลงซะบ่ มีประตูโค้งหลายชั้นหลายตอนนะเพื่อนๆวัดปากแซง้นี่
อู้ โอ ถนนตรงนี้ดีใช่ไหม
บ่แม่นว่าประตูโค้งเขามาสิฮอดวัดเลยเด้มันมีประตูโค้งหลายชั้น นี่ผู้ใดได้มา ก็สิเป็นบุญวาสนาเด้มากราบมาไหว้เพิ่น
แล้วก็ประตูหลายทางเด้
ประตูหลายทาง
รอบทิศเลย
นี
คุณนะประตูมันหลายหลาย
่ เพื่อนๆ
นี่ประตูจริงละใช่ไหมคุณน่ะประตูซ้ายไทยเบิ่งนะ
ประตูทางซ้ายก็มี
ประตูทางขวาก็มี
ประตูทางใดมีหมดนี่นี่ประตูจะเข้าแล้วนะนี่จะเข้าวัดแล้วนะนี่
โอ้ยที่วัดนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดเพิ่นกำลังเฮ็ดหลังคาสวยไหม
ทำอะไรโบสถ์
โบสถ์ หมวดบ่ฮะ
โบสถ์โบสถ์ใช่ ทำใหม่หรือว่าเพิ่งสร้าง
ไอ้ทำใหม่สิดูสิกำลังใหม่สีทาสี
โบสถ์ สวยสวย
ทาสีน้ำเงิน
สวยมาก
คุณโตวัด ตัววัด
นี่ล่ะเพื่อนๆตูมาทางนี้วัดเนาะถ้ามานี่ก็ ขึ้นชื่อลือซ่าก็คือตำกล้วย <laughs> นี่
นี่บอกเพิ่นว่าโตวัดมองนี้มองร้านค้า
ตัววัดนี่เพื่อนๆเขาไปทางซ้ายมือนี่วัด
เราก็จะจอดรถตรงร่มนี้เอาให้ดูถ่ายให้ดูนี่ตรงนี้
เรา จอดรถตรงนี้
ทางขวามือเป็นร้านค้า
ทางขวามือก็เป็นละบ่ทันมาตำบักหุ่งตัวนี่โอ้บ่ทันมาตำกล้วยตัวนี่
โอเคจอดแถวนี้แหละเนาะ
จอดแถวนี้ไปอีก
เดี๋ยวหนู หันหน้าเอาเนาะ
เดี๋ยวเราก็จะไปไหว้พระกันเด้เพื่อน
หนูดีอยู่ทางโน้นแม่จะขยับรถดีๆลูก
ๆมานี่หน่อย โอเคโอเค